วันนี้นะคะปุ๋ยจะแชร์ถึงเรื่องของพลังแห่งการขอบคุณที่แบบจะเปลี่ยนชีวิตทุกคนไปเลยภายใน 17 วินาทีนะคะ พลังแห่งการขอบคุณเนี่ยเป็นสิ่งที่ปุ๋ยแบบฝึกฝนเนาะมาน่าจะแบบ 4-5 ปีเกินนี้แน่ๆเลยค่ะ ปุ๋ยเห็นเลยว่าชีวิตปุ๋ยเนี่ยนะคะเปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือนะคะ มีความสุขมากขึ้นนะคะ รู้สึกสงบกับตัวเองมากขึ้น รู้สึกเป็นคนที่แบบโชคดี มีสิ่งดีๆต่างๆ มากมาย รู้สึกเต็มมากขึ้น และที่สำคัญนะคะปุ๋ยรู้สึกว่าปุ๋ยสามารถใช้กฎแรงดึงดูดแบบไม่ต้องพยายามได้เลยค่ะ ใครอยากพัฒนาเรื่องนี้ไปด้วยกันนะคะ คลิปนี้เนี่ยปุ๋ยรวมมาให้แบบเต็มๆเลยค่ะ
สนับสนุนคลิปดีๆ โดย Planta Superfood Glow Cacao Cacao โกโก้ Superfood สูตร Anti Aging ช่วยต้านแก่ชะลอวัย ผิวสวยสดใส 70 แคลอรี่เท่านั้น ไม่มีนมวัว 0%น้ำตาล ไม่มีคอเลสเตอรอล และไม่มีไขมันทรานส์เหมาะกับคนรักสุขภาพดีแบบพรีเมียม บอกโค้ด YT ลดเลย 50 บาทพร้อมส่งฟรี กดได้ที่ description box หรือลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ
พลังแห่งการขอบคุณคืออะไรนะคะ ต้องบอกว่าจริงๆแล้วอะค่ะ สมองของเราเนาะแล้วก็จิตของเราอะค่ะ มักเป็นสิ่งที่แบบเราจะจดจำสิ่งที่เราอะมักจะเจ็บปวดนะคะ หรือว่าผิดหวังผิดพลาดบ่อยๆค่ะ หลายๆครั้งเราก็เลยลืมที่จะนับนะคะว่าเรามีสิ่งต่างๆที่พร้อมนะคะแล้วก็ดีอยู่มากมายเลย สิ่งที่เรามีทุกวันเนี่ยบางครั้งเรามองมันปกติมันมีอยู่เสมอ เช่นนะคะ อากาศ อาหาร หรือว่าที่อยู่อาศัย เราก็เลยมักจะลืมค่ะ ที่จะกลับมาซาบซึ้งเห็นคุณค่าแล้วก็ gratitude ค่ะ พลังงานในตัวเรานะคะพอเราไม่ได้ฝึกขอบคุณเนี่ย เราจะพลังงานที่เรียกว่าหดตัวนะคะ contraction ไม่สามารถที่จะขยายตัวหรือเบ่งบานนะคะ เป็นพลังงานที่แบบสวยงามมีออร่าสดใสเปล่งประกาย แล้วก็ดึงดูดได้ ฉะนั้นนะคะการขอบคุณนะคะ เป็นจุดเริ่มต้นที่เราสามารถทำได้ง่าย ๆทำได้ในชีวิตประจำวันนะคะ ทีนี้นะคะ พลังแห่งการขอบคุณเนี่ย เวลาที่เราขอบคุณมันทำงานระดับไหนเนาะ อย่างที่ปุ๋ยบอกนะคะว่าสมองกับจิตของเราอะค่ะ มักจะจดจำสิ่งที่แบบเฮ้ยเราไม่มีความสุขหรือเรื่องราวประสบการณ์ร้ายๆที่ผ่านมา หรือจุดที่เราขาดเสมอค่ะ เวลาที่เราขอบคุณนะคะ สมองของเราอะค่ะจะหลั่งสารเคมีในสมองที่เรียกว่าเซโรโทนินนะคะ เป็นสารแห่งความสุขกระจายอยู่ทั่วสมองของเราเลยนะคะ เมื่อเรารู้สึกสำนึกรู้คุณเนี่ยต่อเนื่องถึง 17 วินะคะ คลื่นความถี่หรือพลังงานในร่างกายเราอะค่ะ เซลล์ต่างๆในร่างกายเราจะเปลี่ยน เราจะเป็นคนที่แบบรู้สึกเฮ้ยวันนี้มันดีมากขึ้น วันนี้มันสงบขึ้น เป็นอีกวันหนึ่งที่มันยอดเยี่ยมมากขึ้น ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะ ปุ๋ยบอกได้เลยว่ามันมาจากการฝึก หมายถึงว่าต้องทำต่อเนื่องนะคะทำตลอด เมื่อสารเคมีในสมองค่ะ มันถูกหลั่งต่อเนื่องนะคะ มีความสุข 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 สิ่งนี้ค่ะจะกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่า emotional home อารมณ์นะคะ ที่เราคุ้นเคยมากขึ้น ฉะนั้นนะคะ เวลาที่เราเนาะฝึกขอบคุณมากยิ่งขึ้นนะคะ สมองของเรานะคะ พลังงานของเรานะคะ จะจดจำความรู้สึกดีๆนะคะ เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในเวลาอื่นๆด้วยค่ะ ถ้าเรานะคะเป็นคนหนึ่งที่อยากจะเปลี่ยนแปลงพลังงานในตัวเราเนาะ เปลี่ยนแปลงแบบสิ่งต่างๆที่เราเห็นในโลกภายนอกอะค่ะ การเปลี่ยนแปลงในโลกภายในของเราอะเลยสำคัญมากเลยค่ะ พลังแห่งการดึงดูดนะคะ จะเปลี่ยนเราจากคนที่แบบมี scarcity mindset นะคะ หรือว่า mindset แห่งความขาดแคลนเนี่ย ไปสู่คนที่มีแบบ abundance mindset หรือว่า mindset แห่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ได้ ซึ่งการขอบคุณเนี่ยแหละค่ะคือจุดเปลี่ยนมากๆเลยนะคะ คนที่อยู่ใน mindset นะคะของความขาดแคลนเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าสิ่งต่างๆในโลกอะค่ะมีอยู่อย่างจำกัดนะคะ มีอยู่ไม่เพียงพอ ต้องต่อสู้ ต้องดิ้นรน ต้องแข่งขันถึงจะได้รับสิ่งดีๆ มันไม่เคยมีเพียงพอสำหรับเขาเลยนะคะ สิ่งที่เขามีนะคะ สิ่งต่างๆเนี่ยก็ไม่เคยมองเห็นเลยด้วยซ้ำว่าตัวเองมี ต่างนะจากคนที่แบบมี abundance mindset หรือ mindset แห่งความมั่งคั่งเนี่ยจะเริ่มต้นที่จะขอบคุณสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำนะคะ อากาศนะคะ บ้านที่เราอยู่ ผู้คนที่เราพบเจอนะคะ งานที่เราได้ทำนะคะ เงินที่เราได้ทำหมั่นเรียนรู้ที่จะขอบคุณเสมอ จิตใจของเราอะค่ะจะค่อยๆเต็มมากขึ้นเรื่อยๆ คนที่อยู่ใน abundance mindset นะคะ เราจะเปรียบเทียบตัวเองนะคะ กับคนอื่นน้อยลงมากๆ เพราะเรารู้สึกว่าสิ่งที่เรามีนะคะ มันก็แบบดีต่อใจเรามากๆแล้วค่ะ ถ้าเรานะคะฝึกขอบคุณมากขึ้นนะคะ เราจะมี state นะคะ หรือว่ามีแบบสภาวะจิตนะคะ ที่มีความสุขแล้วก็ดึงดูดสิ่งดีๆมากขึ้นค่ะ ยกตัวอย่างเลยนะคะ อย่างลูกศิษย์ปุ๋ยเนี่ยที่เรียนเจ้าแห่งจิตชีวิตติดดาวกับปุ๋ยใช่ไหมคะปุ๋ยสอนเรื่องการ manifestation นะคะ การสร้างชีวิตใหม่ให้ปรากฏ กระบวนการหนึ่งนะคะ ที่ปุ๋ยให้ลูกศิษย์ปุ๋ยทำเลยก็คือการฝึกเรียนรู้นะคะ ที่จะขอบคุณทุกวัน ปุ๋ยย้ำนะคะว่าทุกวันเนาะ เวลาที่เราอยากที่จะฝึก manifestation บางครั้งเรารู้สึกว่าเราทำครั้งเดียวก็ได้และ เราทำครั้งเดียวมันควรจะเกิดขึ้น แต่ความลับมันคือคุณต้องทำทุกวันค่ะ อย่างการขอบคุณก็ต้องฝึกอยู่ทุกวัน ฝึกขอบคุณอยู่อย่างเป็นนิจนะคะ ฝึกขอบคุณอยู่สม่ำเสมอนะคะ และเนี่ยค่ะจะเปลี่ยนภาวะใจของเรานะคะ ให้เข้าสู่ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มากขึ้น และทำให้ได้รับสิ่งดีๆมากขึ้นค่ะ ถ้าเกิดใครนะคะอยากพัฒนาตัวเองเนาะในเรื่องของการขอบคุณมากขึ้นค่ะ หนังสือเล่มที่ปุ๋ยอ่านนะคะ ชื่อ The Magic นะคะ The Magic เนี่ยนะคะจะเล่าถึงกระบวนการการขอบคุณนะคะ ไว้แบบทั้งเล่มเลย ทั้งเล่มไม่พูดถึงอะไรเลยนอกจากการขอบคุณค่ะ ผู้เขียนหนังสือเล่มนี้นะคะก็คือ Rhonda Byrne นะคะ ซึ่งแบบเขาพูดเลยนะว่าตัวเขาเองนะคะที่เป็นผู้เขียนเนี่ยเขาได้ใช้กระบวนการขอบคุณนะคะกับชีวิตอย่างสม่ำเสมอ Rhonda Byrne บอกว่าทุกครั้งนะคะที่เขาลืมตาขึ้นในตอนเช้าอะค่ะ สิ่งแรกที่เขาอะจะระลึกถึงเลยก็คือว่าขอบคุณชีวิตที่เขามีค่ะ ขอบคุณที่นอนนะคะ ขอบคุณลมหายใจในวันนี้ และขอบคุณสิ่งต่างๆค่ะ เมื่อเขานะคะก้าวเท้าขวาลงที่พื้นนะคะ สิ่งแรกที่เขาทำก็คือการขอบคุณ ก้าวเท้าซ้ายก็คือการขอบคุณนะคะ เขาจะขอบคุณอย่างเงี้ยค่ะ เดินขอบคุณอย่างเงี้ยไปที่ห้องน้ำทุกวันค่ะ เวลาที่เขาแปรงฟันนะคะ ล้างหน้าแล้วก็อาบน้ำเนี่ยจะเต็มไปด้วยคำขอบคุณค่ะ เพื่อนๆนะคะ ลองเอาวิธีนี้นะคะ ไปทำกับตัวเองในช่วงเวลาเช้าก็ได้นะคะ มันจะสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงคลื่นความถี่หรือว่าเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราอะได้ดีมากๆเลยค่ะ ประสบการณ์ของตัวปุ๋ยอะค่ะ ปุ๋ยเองนะคะทำคลิปใน YouTube เนาะ แล้วปุ๋ยอะค่ะก็มีสินค้าที่ปุ๋ยเป็นเจ้าของแบรนด์ก็คือ Planta Superfood Glow Cacao นะคะ Cacao Superfood นะคะที่ช่วยแบบบำรุงสมองทำให้ร่างกายเราสดชื่น แล้วก็แบบแจ่มใสใช่ไหมคะ มันมีครั้งหนึ่งทุกคนคลิปปุ๋ยอะคนดูเป็นหมื่นเลยนะ แต่ว่ายอดการสั่งซื้อ cacao ของปุ๋ยอะแค่ 2 ออเดอร์เอง เฮ้ยคือใจปุ๋ยรู้สึกแบบทำไมมันเป็นอย่างนี้ทำไมชีวิตมันถึงเจออะไรแบบนี้ พระเจ้าจักรวาลคือกำลังขัดขวางหนทางแห่งความมั่งคั่งปุ๋ยหรือเปล่านะคะ และเนื่องจากปุ๋ยเป็นคริสเตียนเนาะนะคะ ปุ๋ยคิดว่าเรื่องราวจิตวิญญาณนะไม่เกี่ยวกับศาสนานะ แต่ว่าปุ๋ยมีพระเจ้าในแบบหัวใจใช่ปะปุ๋ยก็คุยกับพระเจ้าว่าพระเจ้า คนดูคลิปปุ๋ยเป็นหมื่นคนเลย แต่ปุ๋ยขายสินค้าได้แค่2กล่อง ไม่โอเคนะ ไม่แฟร์กับปุ๋ยเลยนะ ทุกคนรู้ป่าว่าสิ่งที่พระเจ้าตอบมาหาปุ๋ยก็คือว่าจงมีใจขอบคุณ วันนั้นนะคะปุ๋ยนั่งคิดแล้วก็รู้สึกจริงๆแล้วอะค่ะ ปุ๋ยจะสามารถขอบคุณ2ออเดอร์ที่เข้ามาได้ยังไงบ้าง ปุ๋ยจะแบบรู้สึก gratitude หรือสำนึกรู้คุณกับการได้รับสิ่งนี้ได้ยังไงบ้าง ทุกคนรู้ไหมคะว่าเราอะเริ่มต้นขอบคุณแม้เพียงสิ่งเล็กน้อยอะแม้เพียง2ออเดอร์อะมันก็ทำให้เรารู้สึกได้ปลดล็อกอะไรบางอย่างในตัวเรา ได้รู้สึกถึงความเราก็มีนึกออกมา วันนั้นนะคะเป็นสิ่งที่ปุ๋ยรู้สึกว่ามันเปลี่ยนชีวิตปุ๋ยมากๆเลย มันทำให้ปุ๋ยอะมองเห็นสิ่งที่ปุ๋ยมีมากกว่าสิ่งที่ปุ๋ยขาด และเมื่อปุ๋ยนะคะได้เรียนรู้แบบใจแห่งการขอบคุณนะ ปุ๋ยเห็นว่าในเดือนถัดมาค่ะ ยอดขายของปุ๋ยดีขึ้นนะคะ ถ้าเกิดใครแบบสนใจอยากทานแบบโกลคาคาวนะคะ คาคาวซูเปอร์ฟู้ดช่วยดูแลตัวเองให้เราสมองดีนะคะ จิตใจแจ่มใสนะ ปุ๋ยฝากโกลคาคาวของปุ๋ยด้วยนะคะ เนื่องจากคอนเทนต์ในช่องของปุ๋ยไม่ได้ทำเพื่อแบบเน้นขายของเนาะ ปุ๋ยเน้นให้คุณค่าด้านความรู้อะค่ะ ยังไงก็ฝากสินค้าปุ๋ยด้วยนะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะที่อยากจะเริ่มต้นเนาะฝึกใจแห่งการขอบคุณมากขึ้นนะคะ กระบวนการที่ปุ๋ยเอามาฝากในวันนี้นะคือเรียบง่ายมากๆเลย แล้วก็ใช้ต้นทุนที่น้อยมากๆ จริงๆการขอบคุณเนี่ยนะคะ เราแทบจะไม่ได้ใช้เงินสักบาทเดียว แค่เราหลับตาระลึกรู้ถึงสิ่งที่เรามีแค่นี้ค่ะ มันก็เป็นการฝึกได้แล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดใครอยากฝึกให้มันเป็นรูปธรรมมากขึ้นเนาะปุ๋ยแนะนำให้แบบมีสมุด1เล่มปากกา1ด้ามนะคะ แล้วก็เริ่มต้นเขียนขอบคุณ ในเวลาที่ดีนะคะ ในการที่จะเขียนขอบคุณเนี่ยก็คือเวลาเช้านะคะ แล้วก็ก่อนเข้านอน ในเวลาเช้าค่ะ คลื่นสมองของเรานะจะเป็นคลื่นสมองที่เหมาะกับการที่เราจะโปรแกรมสิ่งใหม่ๆ เราเพิ่งตื่นมายังไม่มีอะไรรบกวนนะคะ เขียนขอบคุณในเวลานั้นได้ และในเวลาก่อนนอนนะคะ ที่เรากำลังจะง่วงแล้วก็พลอยหลับ คลื่นสมองของเราจะเป็นคลื่นสมองที่จะทำงานในระดับจิตใต้สำนึกมากขึ้นนะคะ ให้ทุกคนนะคะ เริ่มเขียนขอบคุณในเวลานั้น การขอบคุณนะคะ เราสามารถทำได้ทั้งขอบคุณตัวเราเองนะคะ สิ่งต่างๆที่เราได้ทำในวันนี้ ขอบคุณนะที่ฉันทำงานของฉันจนเสร็จ ขอบคุณนะวันนี้ที่ตัวฉันนะคะ เริ่มต้นที่จะเรียนรู้เขียนคำขอบคุณแล้ว ขอบคุณตัวฉันนะที่ยังมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง อันนี้ตัวอย่างนะคะ หรือเราสามารถที่จะเริ่มต้นเขียนขอบคุณผู้อื่นได้ ขอบคุณนะคะ เพื่อนของเรานะคะ ที่แบบให้กำลังใจเรา ขอบคุณงานของเรานะ ที่ทำให้เราแบบมีรายได้มากขึ้น ขอบคุณเงินนะ วันนี้เงินพาเรานะคะ ซื้อของอะไรบ้าง ทำให้เรามีความสุขยังไงบ้าง ที่ดูแลครอบครัวเรายังไงบ้าง สิ่งเหล่านี้ค่ะ เราสามารถที่จะเขียนได้ทุกๆวัน และมันจะทำให้เรานะคะ ตื่นมาอย่างเป็นสุข แล้วก็เข้านอนอย่างเป็นสุขด้วยค่ะ เทคนิคที่ปุ๋ยแนะนำนะคะที่จะใช้การเขียนเนี่ยเพราะว่าการเขียนนะคะครั้งหนึ่งเนี่ยเราใช้เวลาในการเขียนเกิน 17 วินาทีอยู่แล้ว ซึ่งเวลาที่เรานะคะรู้สึกสำนึกรู้คุณนะคะเกิน 17 วินาทีคลื่นสมองแล้วก็พลังงานของร่างกายเราจะเปลี่ยนค่ะ เมื่อเราทำบ่อยๆนะคะ เราจะสามารถเป็นคนที่มีความสุขขึ้นนะคะแล้วก็มีคลื่นความถี่ในร่างกายที่แบบ attraction ดึงดูดมากขึ้นนะคะ พร้อมรับสิ่งดีๆในชีวิตมากขึ้นค่ะ และนั่นนะคะก็เป็นวิธีที่เราเนี่ยจะฝึกใจแห่งการขอบคุณนะคะ ได้รับสิ่งดีๆในชีวิตมากขึ้นนะคะ มีความสุขมากขึ้น สงบมากขึ้นนะคะ รู้สึกแบบได้รับสิ่งดีๆต่างๆในชีวิตเนี่ยมากขึ้นมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดใครเนาะฟังแล้วนะคะ รู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งนี้นะคะมีประโยชน์นะปุ๋ยขอขอบคุณคนละ1คอมเมนต์นะคะ เริ่มขอบคุณตรงนี้ได้เลย และปุ๋ยนะคะก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาชมช่องของปุ๋ยขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ มีชีวิตที่ยอดเยี่ยมนะ ส่งความรักกำลังใจแล้วก็พลังงานดีๆถึงทุกคนนะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปครั้งหน้าค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย